อยากให้ท่านคณบดีได้พูดถึงหน่อยครับในส่วนของสถานการณ์ โควิด สิบเก้า ปัจจุบันนี้นะครับในในระดับประเทศรวมไปถึงระดับจังหวัดรวมไปถึง มหาวิทยาลัยนะครับได้ มีมาตรการยังไงบ้างนะครับเห็นบอกว่าตั้งศูนย์ประสานงานตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ดูแลยังไงบ้างนะครับเชิญครับท่าน
ครับ ในสถานการณ์ของโรคโควิดขณะนี้ผมคิดว่าทุกคนคงทราบแล้วล่ะครับว่ามันอยู่ในช่วงสถานการณ์หัวเลี้ยวหัวต่อที่เราไม่อยากให้โรคโควิดเนี่ย นะฮะกระจายเข้าไปสู่ในระยะที่สาม ซึ่งระยะที่สามหมายถึงว่ามีการกระจายของเชื้อโรคนะฮะและผู้ติดเชื้อเนี่ยลงสู่ระดับชุมชนระดับหมู่บ้าน มันมันกำลังจะนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องยึดเป็นยุทธศาสตร์หรือเป้าหมายที่สำคัญขนาดนั้นคืออย่าให้มันนะเข้าสู่ระยะนั้นนะครับหรือทำให้ระยะเวลาที่จะเข้าสู่ระยะสามเนี่ยให้มันนานที่สุด ไม่งั้นก็จะเป็นอย่างกรณีอิตาลีนะครับที่ขณะนี้เนี่ยสถิติผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตตอนนี้ถือเป็นอันดับหนึ่งของโลก รองมาก็เป็นสเปนประเทศจีนในขณะนี้เนี่ยถือว่าผ่านวิกฤตไปได้ช่วงหนึ่งแล้วกำลังจะดูว่าจะมีการเกิดขึ้นใหม่ไหม ทั้งนี้เพราะว่าอิตาลีก็มีปัญหาในเรื่องของการป้องกันการระบาด เพราะฉะนั้นมาตรการของโควิดขณะนี้สิ่งสำคัญที่สุดมีอยู่สองเรื่องหนึ่งก็คือ ลดในเรื่องของการระบาดก็คือมาตรการในการป้องกันที่เราเรียกว่าให้รู้จักในเรื่องของการควบคุมดูแลรักษาตัวเองนะฮะและการที่จะต้องกักกันตัวเองที่บ้าน สิบสี่ วันที่เราเรียกว่า self และ home quarantine quarantine คือแปลว่ากักกัน self ก็คือตัวเอง นะ home ก็คือการที่จะต้องอยู่กับบ้าน สิบสี่ วันเพื่อที่จะป้องกันในเรื่องของการที่ไม่ให้เชื้อมันระบาดออกไปนะฮะถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงหรือ ถึงจะไม่สุ่มเสี่ยงยังปกติอยู่ก็ตามเราก็บางทีเราก็ไม่รู้เพราะกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงขณะนี้เราพบว่านะครับอาจจะมีคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อแล้วด้วยซ้ำไป อันที่สองก็คือการที่จะนะฮะไม่มีการตาย นะฮะขณะนี้สถิติของประเทศไทยตายแล้วสี่คนนะครับแล้วก็จำนวนผู้ติดเชื้อในขณะนี้เนี่ยเราพบว่า นะฮะ จากกรมควบคุมโรคติดต่อนะครับนับตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาคมนะครับ ที่มีการกระจายที่เราว่าเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มก้อน จากบุคคลที่เป็น super spreader ก็คือเรื่องของเซียนมวย เราพบว่าจากเซียนมวยขณะนี้เนี่ยการกระจายโรคติดเชื้อไปยังส่วนต่างๆในทั่วประเทศนะครับจนกระทั่งขณะนี้การติดเชื้อจากเซียนมวย หรือจากสนามมวยนั้นเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากก็ยังไม่สิ้นสุด กระจายไปทั้งภาคเหนือภาคใต้นะครับภาคกลาง แล้วก็ในอีสานนี้ก็ตาม แม้กระทั่งบ่อนไก่ชนที่บ้านจานศรีสะเกษก็เป็นจากเซียนมวยนะครับที่ไป ดูที่สนามมวยมา แล้วพฤติกรรมนะครับที่ไป นะครับพบกันที่ผับบ้างร้านอาหารบ้างจนกระทั่งขณะนี้ในจังหวัดอุบลเองก็ตามเนี่ยเราประกาศสถานที่นะที่ ไม่ให้ทุกคนเข้าไปละอย่างเช่นตะวันแดง มิกซ์บาร์ นิวบาร์ นะครับพวกเหล่านี้เนี่ยเป็นพวกที่ สถานที่ที่เคยมีการ ผู้ติดเชื้อเนี่ยเข้าไปใช้ซึ่งก็มีโอกาส ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องการในเรื่องของการที่จะเข้าไปดูแลเนื่องจาก เราต้องทราบว่าประเทศไทยขณะนี้มีหมอประมาณ สามหมื่น กว่าคน มีโรงพยาบาลประมาณเจ็ดร้อยกว่าเจ็ดร้อยแห่ง นะหมอ สามหมื่น คนเนี่ยหมอที่จะดูแลโรคโควิดได้ดีคือหมออายุรกรรมและหมอเด็ก นะและหมอที่ดูแลเรื่องฉุกเฉิน นะหรือว่าหมอที่ดูแลเรื่องการหายใจทางทรวงอกก็ตาม แต่หมอโดยทั่วไปอย่างเช่นหมอจิตเวชนะครับหมอดมยาอะไรพวกนี้ครับ นะฮะประสบการณ์ในการดูแลเหล่านี้เนี่ยจะน้อยมากเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าภายในเงื่อนไขที่บุคลากรที่ยังจำกัดโรงพยาบาลที่ยังจำกัดและเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่จำกัด ประสบการณ์ตอนนี้คือต้องดูแลคนที่ติดเชื้อในขณะนี้ที่ประเทศไทยโชคดีว่าเสียชีวิตแค่สี่คนยังไม่มีผู้ป่วยในโรงพยาบาลจำนวนหนึ่งซึ่งยังพอรับการดูแลได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจังหวัดอุบลราชธานีขณะนี้สถิติโรคติดเชื้อในสิบสองคน นะเรายังไม่มีผู้ป่วยหนักแต่เราก็ได้เตรียมสถานการณ์ในการที่รองรับที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับที่ได้ขยายฐานของการดูแล นะครับที่ไปที่ดงอู่พึ่ง นะเราจึงต้อง นะสร้างมาตรการในการที่จะนะดูแลผู้ที่เจ็บป่วยเพื่อไม่ให้ ถึงกับล้มตายหรือว่าเป็นหนักมากจนกระทั่งต้องอาศัยเครื่องมือ นั้นสองยุทธศาสตร์ของการดูแลในระดับประเทศหรือระดับโลกตอนนี้ว่า เพิ่มมาตรการในเรื่องของการป้องกันที่เป็นเรื่องของ self และ home quarantine และสิ่งที่เรียกว่ามีระยะห่างจากสังคม Social Distancing จึงเป็นมาตรการที่สำคัญที่สุด และก็นำมาสู่เรื่องสถานการณ์ขณะนี้ว่ามีประกาศพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน และมีมาตรการต่างๆในเชิงของการบังคับเช่นการตั้งด่านหรือการที่จะงดเว้นไม่ให้ไปสถานที่สุ่มเสี่ยงหรือการออกเดินทางก็ตามก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่ต้องการทำอย่างนี้เนี่ยเพื่อทำให้เกิดความเอกภาพในการป้องกัน นะในการที่จะไม่ให้มีการระบาดของโรคอีกประการหนึ่งก็คือว่า นะต้องการให้พวกเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตั้ง การอยู่ในพื้นที่ตั้งหรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะช่วยไม่มีการระบาดเพราะสิ่งที่เรากังวลมากที่ผมได้พูดแล้วคือว่า ขณะนี้ผู้ที่ติดเชื้อโดยไม่รู้ตัวเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญงั้นจากวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผมได้เรียนแล้วเนี่ยขณะนี้เราพบว่าผู้ติดเชื้อและไม่รู้ตัวเนี่ยมันลามมาที่บุคลากรทางด้านสาธารณสุขด้วยนะสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยครับหมอพยาบาลนะครับก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อนะฮะซึ่งตรงนี้แสดงว่าเป็นลางที่ไม่ดีและพีคของคนไข้สำหรับในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบห้า ขึ้นเป็นหลักร้อยขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ถึงแม้ตอนนี้จะลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ในเมื่อวานนี้ก็ตาม แต่นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องพยายามติดตามดูต่อไปนะต้องกดตัวเลขนี้อย่าให้มันสูงซึ่งตรงนี้มันจะเป็นมาตรการที่ได้ผลในเรื่องของการป้องกันการระบาดแล้วก็ลดในเรื่องของผู้ป่วยที่ได้รับการดูแล สำหรับในของจังหวัดอุบลราชธานีนี้เนี่ยขณะนี้ก็ทางจังหวัดก็มีมาตรการในการที่จะใช้เน้นเข้มในสองส่วนที่ผมได้เรียน คือมาตรการในการป้องกัน และมาตรการในการเตรียมพร้อมในการดูแลรักษา ซึ่งก็เป็นมีเรื่องของการ นะสร้าง มาตรการและประกาศระดับจังหวัด และหมายหมายอุบลราชธานีก็ตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งก็มีผมและคุณหมอฝ้ายในฐานะตัวแทนจากวิทยาลัยแพทย์และโรงพยาบาลเนี่ยไปร่วมอยู่ในศูนย์ปฏิบัติการ รวมทั้งผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะบัณฑิตอื่น เราได้มีข้อตกลงในการประกาศนะครับมาตรการฉบับที่เจ็ดไปแล้วนะครับ เมื่อวันสองวันที่ผ่านมา เพื่อที่จะรองรับฉบับที่หกให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น หลักใหญ่ๆก็คือว่าเราต้องการให้มีการปิดนะฮะตึกอาคารต่างๆนะฮะแล้วก็งดในเรื่องการเรียนการสอนและการสอบ ถ้าจะมีก็ปรับให้เป็นเรื่องของออนไลน์นะครับ แล้วก็ให้มีเรื่องของการทำงานที่บ้านนะครับ คือ work from home ซึ่งมาตรการต่างๆเหล่านี้นั่นหมายความว่าครูบาอาจารย์เนี่ย นักคณาจารย์ต่างๆ จนบุคลากรก็ต้องมาพิจารณาในเรื่องรายละเอียด ในเรื่องกระบวนการการทำงาน และทำเรื่องเสนอต่อท่านอธิการให้รับทราบอีกที นอกจากมาตรการนะที่ประกาศ เจ็ด ข้อในพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน นั้นทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็แสดงว่านะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประชาคมของเราก็จะต้อง นะเป็นตัวอย่างในเรื่องของการให้ความร่วมมือ ในเรื่องของการทำ self และ home quarantine นะจนกระทั่งขณะนี้เนี่ยนะโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นะครับยังไม่พบเชื้อนะฮะผู้ติดเชื้อในประชาคมมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นะครับทางวิทยาลัยได้มอบหมายให้คุณหมอนวิดาที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้ แล้วก็ดูแลในการตั้งคลินิกนะครับที่จะนะฮะกลั่นกรองในเรื่องของผู้ที่มีไข้ไอที่เป็นเรื่องของการอักเสบทางเดินหายใจส่วนบนที่ตึกบดีนอกขณะเดียวกันถ้าผู้ที่สงสัยนะครับเช่นเป็นผู้ที่สุ่มเสี่ยง ยังไงถึงเรียกว่าสุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยงก็คือว่า นะสุ่มเสี่ยงในการที่ไปนะตามสถานที่ต่างๆที่ขณะนี้มีการประกาศแล้ว แม้ทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นประกาศทั่วประเทศแล้วฮะว่าอุบลราชธานีมีสถานที่สุ่มเสี่ยงอะไรนะครับสุ่มเสี่ยงระดับประเทศเช่นสนามมวยสุ่มเสี่ยงระดับประเทศอีกอันคือผู้ที่กลับจากนะครับการทำพิธีทางศาสนาที่มาเล ซึ่งพวกนี้คือการที่นะครับมี การกระจายที่อยู่ในกลุ่ม B กลุ่ม B คือกลุ่มที่ไปติดเชื้อจากผู้ที่มีการพิสูจน์ว่าเชื้อของโควิด สิบเก้า เนี่ย positive แต่ว่าไม่รู้ตัวนะเนื่องจากไปอยู่ พบปะสังสรรค์ในพื้นที่ที่ผู้ติดเชื้อเหล่านั้นเนี่ยได้เดินทางไปถึงซึ่งตรงนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องให้มาตรการเข้มในเรื่องของการที่ทุกคนอยู่ในบ้านกักตัวอยู่ในบ้าน อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าจะต้องทำความเข้าใจและก็รับรู้สถานการณ์ของภาคอีสานและอุบลก็คือว่า จะมีพี่น้องที่กลับจากกรุงเทพซึ่งนะครับเป็นจำนวนหมื่นและแสนและจะต้องข้ามไปประเทศลาว ดังนั้นอุบลราชธานีศรีสะเกษอำนาจเจริญ อำนาจเจริญเมื่อวานนี้ก็ประกาศแล้วมีผู้ที่ติดเชื้อหนึ่งราย นะอุบลราชธานีสิบสี่ราย เอ่อ คนไข้ใหม่ สี่ ราย แต่เป็น สิบสอง ราย แต่อำนาจเจริญเนี่ยมีผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจาก ในกทมทำงานอยู่ในผับนะในบาร์ แล้วก็มีติดเชื้อ positive ออกมา ซึ่งตรงนี้นั่นหมายความว่าผู้ที่เดินทางจากกรุงเทพในขณะนี้เนี่ยและเคลื่อนย้ายจากกรุงเทพที่เป็นที่สุ่มเสี่ยงครับ มันต้องบอกกรุงเทพนี่เป็นที่สุ่มเสี่ยง แล้วเข้าไปทำมาหากิน เมื่อเขาย้ายกลับมาที่ภูมิลำเนาเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำมาตรการคือว่านะต้องให้เขารู้จักในเรื่องของการดูแลตัวเอง และการควบคุมตัวเองกักกันตัวเอง สิบสี่ วันที่อยู่กับบ้าน ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ แล้วก็ให้เขาสามารถที่จะ ดีแคลร์ตัวเองได้ว่าตัวเองนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่สุ่มเสี่ยงต้องมารับการตรวจหรือเปล่า ตรงนี้จึงเป็นมาตรการอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่นะครับแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็จะต้องพิจารณาในประเด็นนี้ด้วย เนื่องจากขณะนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้เราพบว่านักศึกษาปริญญาโท ก็มีพ่อที่ทำงานอยู่ที่สนามมวยและติดเชื้อด้วย แต่ได้รับการตรวจจากที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลแล้วว่านะครับน้องคนนี้เนี่ยไม่พบเชื้อ นั่นก็หมายความว่าเขาอยู่ในกลุ่มที่ปลอดภัยจากการที่จะกลายเป็นผู้กระจายโรคให้กับประชาคมมออุบล เพราะเป็นนักศึกษาคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นยืนยันว่าขณะนี้เนี่ยในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเรายังไม่มีผู้ที่ติดเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาล คณาจารย์หรือพนักงานทุกคน สุดท้ายเลยคือนอกจากมาตรการในเรื่องของการป้องกัน การดูแลผู้เจ็บป่วยแล้วเนี่ยแล้วก็โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นะฮะเราได้ดำเนินการในการตั้งคลินิกในการตรวจพวกนี้ที่ตึก โอ พี ดี นอกในการกลั่นกรองและตรวจ สามารถมารับบริการได้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องไข้ไอ เราได้กลั่นกรองในเรื่องของการแยกโรคโควิดออกไป อีกส่วนหนึ่งวิทยาลัยแพทยศาสตร์และการสาธารณสุขได้ทำงานอีกโครงการหนึ่งร่วมกับทางผู้ว่าการจังหวัด ร่วมกับทางด้านผู้ตรวจราชการเขตสิบเพื่อที่จะดูแลครบทั้งเขตสิบคือห้าจังหวัด แต่จะเริ่มที่อุบลก่อน ก็คือการทำงานในพื้นที่ร่วมกับรพสต อสม และก็สาธารณสุขอำเภอ เพราะว่า ผมเองเป็นประธานเขตสุขภาพภาคประชาชนในเขตสิบ แล้วก็ได้พูดคุยหารือท่านผู้ว่ากับผู้ตรวจราชการแล้วว่า ปัจจัยสำคัญในการคนที่เคลื่อนย้ายจากกรุงเทพเข้ามาเป็นหมื่นเป็นแสนขณะนี้เนี่ย มีสิ่งที่เราต้องทำกิจกรรมในพื้นที่หลายอย่าง แม้ว่าจะประกาศพรกสถานการณ์ฉุกเฉิน หนึ่งคือการติดตามดูข้อมูลนะครับ การเคลื่อนย้ายและบุคคลต่างๆเหล่านี้ว่ามีสิ่งที่จะสุ่มเสี่ยงต่อการกระจาย และเข้าปฏิบัติตัวเรื่องการดูแลตัวอย่างไร อันที่สองนะฮะก็คือคนที่กลับมาแล้วเนี่ยนะครับจะมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องรายได้ ก็จะอยู่ในพื้นที่นี้อย่างไร ในจำนวนเป็นเดือน หรืออาจจะเป็นปีก็ตาม และนั่นหมายความว่าโครงการในพื้นที่ที่เราทำเราเรียกว่าเป็นโครงการการสร้างสุขภาวะของชุมชน ในสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งได้หารือท่านผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็ท่านผู้ตรวจ เนื่องจากว่า ผมเป็นประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพ เรามีเครือข่ายภาคประชาสังคมในพื้นที่ ที่เรียกว่าสมัชชาสุขภาพระดับจังหวัดอำเภอและตำบลหมู่บ้าน นะครับ เป็นชุมชนที่ทำงานเข้าใจเรื่องการสร้างความสุข ในสถานการณ์วิกฤตขณะนี้เขาก็ต้องมาสร้างความสุขนะครับ ว่าจะทำงานร่วมกับองค์กรท้องถิ่น ทำงานร่วมกับรทสต ทำงานสาธารณสุขอำเภอ ทำงานทางอำเภอ ซึ่งในอำเภอขณะนี้เป็นประธานพชอ ซึ่งเป็นคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ สาธารณสุขอำเภอเป็นเลขา ในการที่จะทำให้เกิดชุมชนมีความเข้าใจ ว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองยังไง เขาจะทำมาหากินยังไง เขาจะ มีวัฒนธรรมในเรื่องของการกินอย่างไร ขณะนี้เนี่ยเขาจะต้องระวังในเรื่องอาหารที่กิน ว่าต้องเป็นอาหารที่ร้อน ช้อนตอนนี้ไม่ใช่ช้อนกลางนะ แต่ต้องเป็นช้อนส่วนตัว ถ้าจะไปตลาดก็ต้องไปนะ แต่ไม่ใช่ไปแบบทุกวันละ ก็ต้องไปแบบระยะห่าง ถ้าจะเข้ามาในเมือง ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้า หรือจะไปซื้อของในซุปเปอร์โซฟก็ไม่ต้องแห่กันไปแย่งซื้อหรือกักตุน ซื้อเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ เหล่านี้คือข้อปฏิบัติที่เราจะต้องให้เขามีความเข้าใจในเรื่องของการที่งดเดินทางอยู่ในพื้นที่ ทำอะไรที่เป็นกิจกรรมที่ทำให้เขามีรายได้ และอยู่มีความสุขในชุมชน ตรงนี้เราเรียกว่าโครงการในเรื่องของการทำ สังคมสุขภาวะชุมชนสุขภาวะในสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นงานส่วนหนึ่งของสำนักงานสุขภาพแห่งชาติที่ทำเรื่องของสมัชชา เราก็จะทำร่วมกับท่านท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทำร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับ
สวัสดีครับ